นี่นะคะ เสร็จแล้วเพื่อนๆหอมหอมกระชายเนาะ เผ็ดมากเลยวันนี้ <laughs> ใส่พริกเยอะ สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆวันนี้อากาศดีมากๆเลยโอ้ยยี่สิบห้าองศา เนาะ เราจะมาพา เอฟ ซี มาเก็บ <laughs> มาเก็บผักข้างทาง <laughs> นี่ เดี๋ยวจะพากิน ตำขนมจีนใส่กระชายนะคะเพื่อนๆนี่ เมื่อเมื่อเมื่อวานเดินมาเจอ ข้างทาง ข้างทางก็ไม่เป็นไรนะคะบ้านยายเพราะว่าไม่ได้เลี้ยงหมาไม่ได้เลี้ยงอะไรเนาะ กินได้ ปลอดสาร <laughs> เห็นเมื่อวานเดินมา มาเจอ กำลังอร่อยเลยเนี่ย เนาะผักไอ้ผักไอ้นั่นกินเบื่อแล้วไอ้ เขาเรียกอะไรนะ รับรับ บางคนเขาบอกว่ากวางตุ้งฝรั่งนะ ยายกินเบื่อแล้วไอ้นั่น ถ้าจะเก็บก็คือยอด ไอ้ดอกไอ้นั่น ดอกผักเคล เนาะเดี๋ยวดูก่อนถ้าได้ไม่เยอะอันนี้เดี๋ยวจะพาไปเก็บดอกผักเคล เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวมาเกี่ยวหญ้าออกหมดแล้วนี่เพื่อนๆนี่เขาทั้งนั้นเลยนี่ แต่ก็ จะไปตำขนมจีนใส่กระชายไม่มีอะไรแล้วมะนาวก็หมดไปหามะนาวแช่แข็งในตู้แช่แข็งมา กินกระชายไปก่อน เนาะ ไล่โควิดกินกระชายไล่โควิด เยอะแถวแถวนี้มีเยอะเพื่อนๆเดี๋ยวแต่จะขอเอาตรงนี้ก่อน ขอเอาตรงนี้ก่อนนี่ มันจะได้เห็นสวยๆเห็นจะจะ คล้ายๆยอดถั่วลันเตานะคะเพื่อนๆอร่อย นี่ได้มาตั้งเยอะแล้วเพื่อนๆเดี๋ยวเขาเก็บกระเทียมป่าหน่อยนึง เอาใบอ่อนๆเนาะเก็บหาดูใบอ่อนๆมันเริ่มแก่แล้ว มีในสวนเราเองก็ดีอย่างนี้นะเนาะเพื่อนๆแบบว่า ได้เก็บสดๆกินนะเนาะมาจากป่ามันก็อยู่ได้แค่ไม่กี่วัน มีคนถามว่าดอกกินได้ไหมบางคนก็ ไม่รู้นะยายเคยเล่าให้ฟังอยู่ว่าดอกยายเอาไว้ให้เขา มันกินได้อยู่แต่ยายเอาไว้ให้มันออกดอกให้มันมีเม็ดให้มันร่วง เนาะให้มันร่วงขึ้น ในสวนเราเนี่ยเห็นไหมนี่ร่วงขึ้นเต็มเลยนี่ จะถอนหญ้าก็ถอนออกไม่ได้เนาะเพราะว่ากระเทียมป่ามันขึ้นเต็มนี่ <laughs> เนาะ ก็เลยปล่อยไปตามธรรมชาตินี่แหละเพื่อนๆอันไหนมันสูงก็ หญ้าตัวไหนมันสูงก็ค่อยเกี่ยวเอา นะค่อยเกี่ยวทิ้ง ดูนี่นานแล้วไอ้พวกดอกเนี่ย เดี๋ยวยายจะถอนไปปลูกใหม่ปีนี้นี่ มันนานแล้วมันไม่ค่อยสวย เนาะ ทิวลิป นี่มาเอายอดดอกผักเคลหน่อย อร่อยนะเนี่ยผักเคลยอดเขา อร่อยอร่อยเพื่อน แต่ว่าอย่างว่าแหละเนาะเรากินบ่อยแล้วมันอร่อยจริงๆแต่กินบ่อยแล้วมันก็เริ่ม มันก็เริ่มเบื่อเบื่อเนาะ อันนี้ไม่กินแล้วนี่ <laughs> มันเริ่มแก่แล้ว เอาไว้งี้แหละเดี๋ยวยายเวลาจะมาปลูกแล้วค่อยถอนทิ้ง เนาะ นี่เดี๋ยววันนี้จะมา แต่ว่าอากาศมันร้อนอะอยากจะเอาพริกมาปลูกแต่อากาศมันร้อนเดี๋ยวดูก่อน ดูก่อนเพื่อนๆนี่ ไป ไปกัน นี่นะคะเสร็จแล้วเพื่อนๆหอมหอมกระชายเนาะ เผ็ดมากเลยวันนี้ <laughs> ใส่พริกเยอะเกินกลัวมันไม่อร่อยล่อซะเพียบเลยไปกินกันเพื่อนๆสวัสดีจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเพื่อนๆมามา จะพาไปกินในสวนก็แดดมันแรงเพื่อนๆ <laughs> แดดมันแรงแสงมันไม่ให้ อืมก็เลยมากินตรงนี้มันแบบว่ามันมีร่มกลางอยู่ตรงนี้เนาะอืม นั่นแหละมาเด้อ โอ้โห ตำขนมจีนใส่กระชายไล่โควิดนะคะเพื่อนๆเผ็ดมากเลยวันนี้ ได้แหนมทอด ได้ยินได้ยินเสียงนกไหมโอ้โหโคตรฟินเลยโคตรฟินเลย ตอนยายตอนแรกยายว่าจะยำ ก้อยขนมจีนยำขนมจีนเนาะ แต่ นึกได้ กินตำกระชายไปก่อน เขาบอกว่ากระชายต้านโควิด <laughs> อืม มาดู วันนี้อากาศดีดี ยี่สิบห้าองศาพรุ่งนี้จะพรุ่งนี้จะร้อนไปพรุ่งนี้ยี่สิบแปด จากเมื่อวานจากเมื่อวานสิบห้าวันนี้ยี่สิบห้ามันต่างกันเนาะ ถ้าไปทำถ้าไปทำสวนตอนนี้ก็ร้อนนะ หอมกระชาย มะนาวแช่แข็ง พรุ่งนี้จะไปช้อปปิ้ง <laughs> ของกินบางอย่างหมดเนาะ ของกินบางอย่างหมดแหนมทอดเปรี้ยวแล้วอืมอร่อยได้ยินเสียงนกร้องไหม เริ่มเผ็ดแล้วเพื่อนๆ แหนมลูกหนึ่งก็ <laughs> สองขีดกว่าก็แล้วมั้ง ทำตามถุง ถุงใหญ่ก็ทำเยอะ กินน้ำกับขนมจีน ไปเพื่อนๆแค่นี้แหละ มันยาวแล้ว มีคนถามว่ายายเก็บผักมาเยอะกินหมดไหม ตอนนี้เวลานี้ไม่หมดหรอก แต่ยายเอาไว้กินตอนเย็นต่ออีกทีหนึ่งผักเนาะ ยายเล่าให้ฟังอยู่เสมอนั่นแหละ กลางคืนก็ ตอน เย็นอะ ถ้าไม่กิน ถ้าไม่กินสดก็ไปผัด ใส่น้ำมันหอยเนาะ ไป บ๊ายบายคิดถึงคิดถึง